สุราษฎร์ธานีบ่ายโมงแล้วครับวันนี้วันที่เจ็ดนะที่เจ็ด มิถุนากรกฎากรกฎาสิเนาะอ๋อฝนตกอีกแล้วพี่น้องเหวอ บรรยากาศประมาณนี้ครับผม บรรยากาศเงียบเหงาแล้วฝนยังตกเลยลาว พันพื้มั่งบ้านนี้ อืม นู่นแลก่อนตานั่น ดักเนียนเลย พันพือบ้างบ้านนี้ พันพือมังกินไก่หน่อย <laughs> เนี่ยตกแค่นได้เลยเนาะ โอ้ สุราษฎร์ธานีครับบ่ายโมง ฝนตกฝนตกถนนหน้าเมืองครับสหไทยเก่านะเพื่อนๆนะ นี่สหไทยเก่า ปิดถาวรจ้าสหไทยเก่า จินดารวยนี สู้ๆจ้าสู้ๆ สู้ๆทุกคน สู้ๆ ไม่คนเลยสู้ๆทุกคนนั่งสไลด์กันอยู่แต่คน เซเว่นเส้นปิดแล้วครับ เนี่ย เซเว่นเส้นสุราษฎร์ธานีปิดแล้วปิดแล้วว่าจะอุดหนุนซะหน่อยปิดซะละ ปิดเป็นตำนานนะเซเว่นเส้นสุราษฎร์ธานี ใกล้ๆกับไอ้นั่นน่ะตลาดศาลเจ้าเนี่ยปิดแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่จะว่านะเซเว่นเส้นมันปิดเพราะเนี่ย แบรนด์นี้มาเปิด นะอยู่ข้างธนาคารกรุงศรี เนี่ยไอติมยี่ห้อนี้มาเปิด ของพี่จีนเขาแหละ หานมกินบ้าง ฮัลโหล
สวัสดีค่ะพี่หนึ่ง
เรามาซื้อนม
มาเองเหรอนึกว่าไม่มาเลย
จ้ะ <laughs> ไม่ต้องจ้างใครเลยท็อปเดลี่ให้น้องเปิ้ลประชาสัมพันธ์
ปัน
เสร็จ จริงตัวนี้สามร้อยกว่าบาทเอง จริงๆเออกดตะกร้านี่ เก็บเข้าเก็บออกไปจ้ะเนี่ย จะได้มีอะไรทำจะได้ขายดิบขายดี เสื้อสวยแวะมาอุดหนุนได้จ้ะ
พอมีลูกค้ามามาเรียกเรา
เออ ไปไปทำงานต่อ